Because we did like this. Because we did like this. Aww. Okay, let's do this then. Aha, aha, aha. Give me five you cup. Give me five. Hello everyone. I don't see.
ถ้าจะกินขนมจีนก็บอกเด้อ
Cup, cup, cup. I get cake. Boom, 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 boom.
มาม่าเผ็ด
Låta
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย
kommer du, du är här, du är här. Vadå Jonas? Oh my gosh, my cake. Oh, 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 oh. Ah. Aha. That is awesome, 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 awesome. Ta-da. Yeah.
เบิ้งข่อยพวกเจ้าเบิ้งเห็ด
I know to that. I know to that too.
เห็ดหูหนู
Me too.
เห็ดหูหนู
We play with you.
สงสัยสิแม่น
Ha ha.
จากประเทศจีนพี่น้อง
Itty, itty, ha ha.
เขาว่ามันหูเขาว่ามันปีกข้างเขา
Hey. Igår I play with you, Sonny.
ว่าสิกินจ้ำขนมจีน เห็นเอามาเซเห็นขนม
Let's get on.
เห็นบ่
<laughs>
เห็ดหูหนู
My.
ขนาดลูกยังกลัวเอาไปค่ะลูกมาม่าไม่กินมาม่าจะทิ้งมาม่าให้ป้าป้านานาดูเฉยๆเห็ดหูหนูปัดบ้านไทยเฮาแซ่บที่สุดอันนี้หยาบหยาบครับไม่เอามาม่าไม่กินหรอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรดูลูกมาม่าให้อ่ะเอาไปดิ
Mom. Mamma, kan du hjälpa mig?
เทจะได้เอานิ้วแตะก็ได้
Någonทำไมหน่อยอ่ะ
เอานิ้วแตะก็แตะดูดิ
Kan du hjälpa mig?
โอ้สิซิมประเดียกนั่นแหละอาชิมทีนี้เอา
Mm. Nej.
สิซิมไปกินปลาแดกกินไหมกับขนมจีนน่ะกินเปล่ามาเก็บบ้านแป๊บนึงมาม่าจะเอาทิ้งมาไม่กินหรอกเอาเห็ดหูหนู
แม่เรา
อะไรนะ
เอาให้หน่อย
เอาอะไร
เอาให้หน่อย
ปลาร้ากับขนมจีนโอเคมาม่าเอาให้ค่ะโอ้จะกินปลาร้ากับขนมมานั่งกินตรงนั้นไปครับ <coughs> นั่ง กินอันขนมปลาแดกเห็นปลาแดก
Butterfly.
เด่นยกปลาแดกตั้งไว้
Hello, what are you doing here? Oh, hey. Nothing. Oh, that. Bye.
กินหมดไหมเนี่ย
Oh, I help you.
อ่ะกินนี่แหละ
Oh, thank you.
ขนมจีนมันเป็นสีขาวๆเนาะมันกระถึกอันนี้
Oh, I help you again. Who did that?
โอ้
Mommy.
มันมักจะมาเออ ถือลูก เด็กน้ำปลาแดกถืออีหละอ่ะ
Mommy, no, no, sim.
กินก็กินไป เห็นแม่กิน อยากกินน้ำ
อยาก smaka ไหม
อยาก smaka ไหม ป้าเนี่ย smaka เลยมาส่ง เราก็ smaka นมกินน้ำปลาร้า ตักกินเองนะ ตักกินเองอ่ะใส่นิดหนึ่ง เอากินเลย
It's butterfly, it's butterfly, it's butterfly, it's butterfly,
อ่ะ ลูกบวบนี่บวบมีบวบอยู่ชิ้นหนึ่งเอาลูกอ่ะ
it's butterfly. Yeah, it's so good. Man, man, man.
เอาผักด้วยนิดหนึ่งอ่ะ
Oh, I want that also. I
Eating first
yeah.
อ่ะ add food
Okay.
ส้มฟ้าซัก กิน <coughs> ว่าฟ้าสอน ฟ้าบอกกินข้าวก่อนห้ามเล่นใช่ไหม อยากได้ปะที่บ้าน ฟ้าที่ฝั่งนู้น
Mama,
นะ
Kom.
อะไร
ใส่ปลาร้าให้หน่อยตรงนี้
ก็ใส่เองก็ได้นี่ค่ะ
Du gör bort mig hela tiden.
อืม
Men det är tack vare dig som hon gillar mig. Tack vare dig.
เคี้ยวเลย <coughs> เอาอีกไหมใส่อีกไหม ขาดปลาร้าไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยพกเลยขึ้นเครื่องบินก็พกเลยใช่ไหม ปลาร้าตาอะไร
ไม่ยังกันเลย
ลูกแม่ <laughs> ลูกแม่เก่งเหมือนแม่
ปลาอยู่ปลามัม
ตามภาษาเด็กหน่อยเนาะพี่น้อง
อะไรมามัน
ปลาร้าตาอะไรคะ
ปลาตายเนี่ย
<laughs> ตายายนี่ยายนี่เป็นใคร เป็นแม่หนูใช่ไหมอ๋อโอเค <laughs> เย็บไปลูก นั้น
Och du, några priser som går att jämföra.
มาเก็บอันนี้ก่อน บ้านสกปรกมากเลย
Redan innan lunch kommer det postas 46 miljoner celler, en halv miljard tweets
มาถึงแล้ว เป็น เลข3 4 วัน 5 วัน
en ny politik. En ny låt.
มาเอาทิ้งแล้วแหละเห็ดอันนี้จะไปย้านพวก
En sak
เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูประเทศไทยเราอร่อยที่สุดในโลก
bara för att du swipade höger.
อันนี้
Så se till att du har massor av sladd. För det är en bra dag att online.
มาม่า
เดี๋ยว
ใส่
ก็ใส่สิคะเนี่ยอยู่ข้างไง
นมใส่แล้ว
อ๋อ
ไม่นมไม่อยากใส่อีก นม
ก็ใส่
อยากใส่นมกินด้วย
ค่ะ
Var du än bor vet vi att du kan känna dig otrygg. Du kanske vill konfrontera, springa, gömma dig. Men med uppkopplat hemlarm från Verisure kan du känna dig tryggare dygnet runt. Vi skyddar det som betyder
ป๊าป๊าเหนื่อยป๊าป๊ายังไม่ตื่นนอน
Besök på verisure.se.
สลบสไลด์เลยป๊าป๊า เหนื่อยกันทั้งบ้าน เมา ปีใหม่เหนื่อยกันทั้งบ้านเมากันทั้งบ้าน ป๊าป๊าฝั่งนู้นก็เมากันทั้งบ้าน
Inom några sekunder avslöjas en mörk hemlighet. Här ödeläggs en vänskap. Två liv förändras för alltid. En mördare kommer undan. Lyssna och lär så många böcker du vill med Storytel. Var du än är. Välkommen till Storytel.se.
ถั่วผักก็อยู่ข้างหน้านะลูกผักกาด ผักอยู่ผักอยู่ข้างก็หยิบกินได้ กินมาม่ากินไม่อยากใช่ไหม มาม่า น้าอยากกิน ตอนซีเรียสเหรอ นึ่งข้าวไทยข้าว
Världen lever barn med hjärtfel
ข้าวเหนียว
och utsatt liv. Ensamma och utstötta lever de med sår och smärta. Nu kan du hjälpa till att förändra livet för ett lidande barn. Ta några som tar Smsa GLAD till 72 980. För bara 100 kronor i månaden bidrar du till att barn och vuxna volontärer ska ge barnen en kostnadsfri operation. Vi kan någon som drömmer. Tusentals barn väntar på hjälp från någon som vill. Smsa GLAD till 72 989 för att ge ett barn ett nytt leende. Rean fortsätter hos Dressman. Kom och välj bland ett stort urval av skjortor, byxor, jeans och tröjor för 99, 149 och 199 kronor. Hej, här står jag och tycker att det var bättre förr. Och den 3 januari klockan 18.55 på TV12, ja då kan du återigen se kultkomediserien Rena rama Roskan med Lasse Betyger och då kan du konstatera att jag har rätt.
เอากิน ประเดี๋ยว
På ett nytt, vi ses nästa fredag. Hej hej!
อ่ะนานแล้วปิดเนาะ คลิปที่นานแล้วปิดเนาะ
Humor när den är som bäst med Solsidan.
ปิดนะ มันนานแล้วลูก 11 นาทีแล้ว มาปิดคลิปดีกว่า โอเค น้องหนูนากินไป นะ บ๊ายบายค่ะ
Och halvvägs till himlen.
11 นาทีละบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมันลงไม่ได้